บางเขนและปทุมคาวันนี้เจ้าบ้านเจ้าภาพเจอสุขุมนพพันธ์อุปถัมภ์นะครับเริ่มคิกออฟคู่แรกแล้วนะครับ ชุดสีน้ำเงินครับทางด้านของราชมัธยมนะครับ ใครชนะจะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับนัดที่สี่สวนมายิงโอ้โหได้ทักทายก่อนเลยครับด้านของทวีธาภิเศกครับครับ ปาดมานี่โอ้โหประตูแรกมาแล้วครับโอ้โหลูกคิกอินสอดขึ้นมาแล้วเป็นการเสียประตูแรกของ ราชมัธยมในการนี้เป็นหมายเลขเจ็ดครับเอาแล้วครับกิติพัฒน์ครับ กิติพัฒน์วิรุมาศนะครับโอ้โหจังหวะเล่น kick in นะครับ kick in แล้วสอดเข้ามาจิ้มสวนเข้าไปครับดู replay ภาพช้าดูครับโอ้โหพอดิบพอดีเลยครับ ยังนำอยู่ครับแล้วจิ้มสวนอ้าวโอ้โห พลิกมาแล้วจิ้มสวนไวทันทีครับ กัปตันทีมครับชยุทธอยู่ศรีครับจังหวะที่แต่พลิกแล้วจิ้มสวนเข้าไปครับเสมอแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ นี่ครับทางด้านของกัปตันทีมชยุทธนี่ครับเสมอแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งดูภาพช้าครับ นี่ครับจ่ายแตะแล้วจิ้มสวนเข้าไปสองตูก็ไม่ทันนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แล้วไม่ทันครับโอ้โห สุดมันเลยครับคู่นี้ครับ เป็นทวีทากับราชวินิยมเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับทางด้านของโค้ชปาล์มกับ โค้ชตูนนะครับ นี่ครับจับมือกันนะครับแบ่งกันไปคนละแต้มนะครับแต่ว่า ตารางคะแนนก็ยังเป็นราชวินิยมนะครับก็นำอยู่เพราะว่าประตูได้เสียดีกว่านะครับ สุดมันเลยครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
เอาละค่ะตอนนี้อยู่กับตำนานผู้รักษาประตูนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยเป็นสตาฟให้กับทวีธาภิเศกนะคะ เป็นยังไงน้องๆพี่เจ้าวันนี้
วันนี้ก็เล่นดีครับ วันนี้เราเราเตรียมเตรียมวิธีการมาเล่นกับเขาอะไรเงี้ยครับเขาเป็นทีมที่ดี แต่เราก็มีวิธีการเล่นกับเขา แต่วันนี้เรา เสียสมาธินิดเดียวเราสามารถเสียโดนลูกตีเสมอ
อืม
เสียดายที่ไม่ได้สามแต้ม แต่ก็พอใจที่ได้หนึ่งแต้มกับทีมที่เป็นทีมเต็งหนึ่งของรายการ
เออ ตอนนี้เท่ากับว่าพี่เนี่ยเบียดกันเลยนะ แต้มเท่ากันเลยสองทีม
ก็ก็เราเราหวังไว้แมตช์ต่อแมตช์ครับ เราหวังว่าเข้า Final Four ก่อน เราอยากให้เขา
อื ม
เราอยากพาเขาไปเล่น Final Four รายการที่มันใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับอยากอยากให้เขามีอันดับที่มันดีอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ train ผู้รักษาประตูของพี่ยังไงบ้างเนี่ย วันนี้เนี่ยโหหลายคนชมนะ
ผีเข้า
พี่ก็ <laughs> เออเราเรา
ผีเข้า ผีเข้า
train ไงเรา train ไง
น้องเขาน้องเขาดีอยู่แล้วครับ
เออ อ่า
แล้วก็ไปนี่บอกกันว่าใจเย็นๆช้าๆใจเย็นๆครับใช่ครับแล้วก็ปรับแค่สมาธิเขาเฉยๆครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะพี
ครับผม
่ <laughs>